สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญพระอาจารย์สาทวัดขนอนเหนือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เหรียญพระอาจารย์สาทรุ่นนี้ ผิวพรรณพระ ความคมสันของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า เราจะเห็น ดวงตาทั้งสองข้าง เราจะเห็นเปลือกตาทั้งสองข้าง เรียวเล็ก บริเวณหน้าผากจะโหนกนูนเป็นก้อน เป็นมิติ บริเวณเส้นผมจะเรียว เส้นเล็กคมชัด ใบหูจะเรียวเล็กทั้งสองข้าง จมูกจะใหญ่ บริเวณปากบนและปากล่าง ปากล่างจะใหญ่กว่าปากบนเล็กน้อย ช่วงปลายคาง จะยื่นออกมา ช่วงสังกติ จะใหญ่และพาดยาวจนถึงระดับเอว ริ้วจีวรจะเป็นกลีบเส้น ช่วงรัดประคต จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วงระหว่างอก ไหปลาร้า หัวไหล่ กล้ามแขน จะดูเป็นมิติทั้งหมด ด้านขวามือ ริ้วจีวรจะคลุม จนถึงท่อนแขน มือบริเวณหน้าตัก จะเห็นเป็นเรียวคม ชายสังกติ จะพาดเกินมาสองชั้น ลักษณะการนั่งที่เข้มขลัง ช่วงหัวเข่า ริ้วสังกติ จีวร จะคลุม ต่อจากนั้นเรามาดู ห่วงด้านบนจะดูเรียบร้อยดูเป็นธรรมชาติ อักขระอักษรและอักขระยันต์จะนูนเด่นคมชัดเป็นแท่ง อักขระยันต์ จะเสนอเสมอกันระหว่าง ช่วงบ่า การต่อโค้ดตัวมิ จะจมลงไปและคมมากเรียวเล็ก ลายกนกด้านข้างและอักขระยันต์นูนเด่น เป็นแท่งคมชัดให้เราเอียงดูเล็กน้อย อักขระยันต์ จะม้วนและคมมาก ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังเหรียญ เริ่มจากด้านบน หูเหรียญจะเรียวเล็ก ปิ้นเล็กน้อยดูเป็นธรรมชาติ ขอบข้าง เกิดจากการแรงกระแทกจากด้านหน้ามาสู่ด้านหลังจะปิ้นขึ้น พื้นเหรียญด้านนอก จะขรุขระ พื้นเหรียญด้านในจะตึง อักขระยันต์จะนูนเด่นเป็นแท่งคมชัด อักษรชื่อของวัด จะเป็นแท่งคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ที่บ่าเหรียญ ด้านข้าง ตัดฉีกครึ่ง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้าย เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านบน บ่าเหรียญ ด้านข้าง เนื้อหาของเหรียญรุ่นนี้ จะเป็นตะกรุดเก่า และจานเก่า ของโลหะตะกรุด ร่วมลงหลอมผสมไปด้วย หนึ่งในนั้นเป็นของ ตะกรุดแผ่นจานของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือผู้เป็นอาจารย์ของท่าน พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม เกื้อหนุนดวงชะตา คงกระพันและแคล้วคลาดเป็นหลัก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ